ปักคุณ ปักปักปัก ปักทั้งหมด ปักทั้งหมด ละ
นกหลายหลาย เอานกนี่มันยังเนาะเฮาไปปิ้งก่อน ถอย
น้ำเลยน้ำบักใหญ่อยู่ ธรรมชาติ
ย่างไปเบิ่งน้ำกันจ้า มาได้มาได้ มีหอยมีหยังเต็มเลย ฮอดแล้ว บ่อน้ำค่ะ บ่รู้บ่อน้ำผู้ใดดอก
น้ำใหญ่อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเปิดคลิปกันเฮา อ๋อครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ รายการฟาร์มแฟร้งค์แฟมิลี่ วันนี้วันว่างครับวันว่าง จักสิเฮ็ดหยังก็เลยพานี่ครับ คุณนายเพิ่นมาออกหมาย นี่ครับ มาพร้อมเสื้อใหม่พร้อม
ใส่โซ่ค่ะ
มาออกหมายให้มาหาหมายให้หมู่ครับนี่มื้อนี้จักสิเฮ็ดหยังมาเลาะหาหมาย
บ่ไกลค่ะ เลาะออกมาจากหมู่บ้าน
มีหมายปักเบ็ดแหน่หมายตีเบ็ดแหน่หมายตกปลา หาได้หลายหมายอยู่ครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่งามบ่ครับนี่นี่นี่แต่ปัญหามีอยู่อย่างเดียว มันมีเจ้าของบ่นี่แหละครับเพิ่นสิให้ตกบ่บรรยากาศได้อยู่เด้อนี่น้ำทงน้ำหน้าครับ หาหมอกหาหมาย นี่ครับ มอไซค์คู่ใจ ไปทางใดก็ไปกันครับ เข้าได้เด้อโฆษณา PCX นี่ งามอยู่เด้อครับหมายย่างไปอีกจักหน่อยกันนะครับ ไป
ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง ข้าวเขาเจ้ากำลังขึ้นค่ะ
ข้าวเพิ่นก็งามอยู่เดะครับ
แต่ว่านกหลายหลาย
หาปืนมายิงนกสิปิ้งซะบ่
มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
มันเป็นตาซิดอยู่เนาะ
เป็นตาอยู่
เบ็ดก็ได้ บรรยากาศโล่งๆงามๆเลยครับ
น้ำงามมากจ้ะ น่าเล่นมากเลยนี่
บ่รู้ว่าข้างใต้สิเป็นหยังแหน่ ก็เคยเห็นคนเขาย่างมาปักเบ็ดอยู่เดะครับ ตอนนี้มันทางพู้นน่ะนะ เห็นบ่ครับ รถมันสิแล่นอยู่ทางพู้นน่ะนะ มันสิเชื่อมกับเส้นที่ผมไปเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อเดะ เส้นนั้นน่ะ ขี่ไปเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อ ทางพู้นน่ะสิมีคนลงอยู่ครับเนี่ย ฝั่งพู้น โอ้ ทางมันก็แปอยู่เดะครับนี่ ปักเบ็ดเป็นตาได้อยู่คันยาวๆนี่ ปักเบ็ดซิดเบ็ดนี่ ได้อยู่เด้อครับหมายนี่ ตีชะโด ของแท้ครับเนี่ยชะโด
เก็บผักบุ้งก่อนบ่ <laughs>
งามคักครับ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศกันไปก่อน วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์วันว่าง หาเลาะหมาย ยามหมาย
บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีพักผ่อนสบาย
เป็นจั่งใดถูกแดดแล้ว
เป็นมื้อแรกที่เห็นแดดค่ะ ได้ออกมาแบบนี้ หลังจากที่เฮ็ดงานเต็มอาทิตย์
นี่เด้อครับเสื้อ ผู้ใดอยากได้เสื้อก็ตอบมาเด้อครับเด้อ คำถาม
แต่ตอนนี้ยังบ่ถามค่ะ
ตอนนี้ยังบ่ถาม คุณนายบ่ทันได้อยากเสียเสื้อเพิ่นว่า
<laughs>
ไปครับ ไปหมายต่อไปเราเลาะเบิ่งต่อ ขี่รถเล่นไปครับ เดี๋ยวคันพ้อเด็ดๆเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ ไปก็ไป
เลาะทุ่งจ้ามื้อนี้ ท้องฟ้าสดใส บ่ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่อยุธยาค่ะบ่แม่นบรรยากาศอยู่แถวอำนาจหรือเชียงรายเด้อค่ะ คิดฮอดบ้านค่ะ เห็นแบบนี้แล้ว เห็นวิธีการทำนาแบบบ้านๆแบบชาวบ้าน ให้อ้ายเพิ่นขับรถไปเรื่อยๆค่ะ คันบ่มีทางไปก็เลี้ยวกลับค่ะ
มันงานนกกระทามันงาม นี่ครับนกมันอยู่ในน้ำ เห็นไหมครับ
นกเป็ดน้ำค่ะ นกเป็ดน้ำ
หมานบ่ครับน้า
ตามคลองไปค่ะ ตามคลองไป อยู่บ่ห่างจากเมืองค่ะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศน่าอยู่มาก เป็นบรรยากาศที่บ้านบ้านบ้านเรานี่
บ้านนอกโลโก้สุดๆครับ
มื้อนี้มารับบรรยากาศโอโซน จำเพิ่นว่าเพิ่นสิมาล่าปลามาออกหมายหาหม้องซิดเบ็ดเพิ่นว่าได้อยู่ค่ะ เป็นคลองธรรมชาติค่ะ
เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับ
ค่ะ
ฮอดบ้านแล้วครับฮอดบ้านแล้ว
อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ อบ ๆ อ้าว ๆ
เออฮ้อนครับเดี๋ยวจะข้าวสิเฮ็ดกับข้าวครับเฮ็ดกับข้าวแล้วพากินข้าวนำกันครับเดี๋ยวไปเตรียมของก่อนครับจั่งพ้อกันใหม่ครับตอนเฮ็ดกับข้าวเด้อมื้อนี้บ่บอกเด้ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดบ่บอกพร้อมมื้อหลังจั่งสิรีวิวเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งครับมื้อนี้เบิ่งลวกๆไปก่อนเด้อสวัสดีครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับลงมือแล้วบ่ครับ
ลงมือแล้ว ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว กำลังตำบักพริกค่ะ
นี่เด้อครับเฮาสิพากันเฮ็ดหยังกินเกาะฮะ
อิหยังวะ แกงอ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้อบ่มื้อนี้บ่บอกสูตรบ่นี่พี่น้องนี่
สูตรก็ติดตามเอาค่ะ มันถึงสิรู้
อ๋อสูตรต้องไปเบิ่งในช่องสิเฮ็ดใหม่รีวิวใหม่บ่
ใช่แล้ว
อ๋ออันนี้เฮ็ดให้อยากซื่อๆ
ฟาร์มแฟรงค์แฟมิลี่ เขาจะมีบอกทุกอย่างที่คุณอยากรู้
อ๋ออันนี้เฮ็ดให้อยากซื่อๆนะบ่นี่
แม่นแล้ว เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกินซื่อๆค่ะมื้อนี้
ไปเลาะมาก็ได้แนวกินแซ่บๆเนาะ
หมู่เขาพากันหาเห็ด กินแกงเห็ด แกงฮ้อน ทางนี้ แกงเนื้อค่ะ
เข้าป่าได้เนื้อครับมื้อนี้ไปเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่ครับ
มาค่ะ ตอนนี้ฮอดตลาดแล้วค่ะ
หาซื้อของไปเฮ็ดแนวกินครับไป
ถือไว้ เสียวกระเป๋าลง
เอาหาเนื้อครับหาเนื้อเลือกครับ
ซื้อไปแกงค่ะ เอาขอเลือกกระเทียม
ขอถุงมา ขอถุงพ่อค้า
ขอถุงใบหนึ่งค่ะ
ว่า
เนื้อสด ขอเลือดเพียด้วยนะคะ
149 140 งาม
ยังไม่พอแล้วก็
ไปซื้อผักต่อ
มะนาวขายไงคะ มะนาวลูกละ5 บาทเลยค่ะพี่
อ๋อ เครื่องต้ม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะกำละ10ตัวนั้นกำละ5 บาทเลยค่ะ ไปเรื่อยหนูหมดเลยพี่จ๋า เอาอะไรเพิ่มอีกคะ
อะไรพวก
ไม่มีแล้ว แค่นั้น
ซื้อแตงก่อน
เลือกเลยจ้า
บรรยากาศที่ตลาดเด้อครับ
25 20เป็น35ค่ะ 35พี่มี5 บาทจะได้ทอนให้พี่20 บาท ขอบคุณค่ะ
ได้ของครบแล้วครับ ไป ได้ของครบแล้วเฮา ได้นมได้เนื้อ
ไปค่ะเดินทางค่ะเดินทาง
ไปครับ ไปหาหมายต่อ
กับข้าวก็กำลังเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ สีสันน่ากิน
เบิ่งรสชาติกันนะ
ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นไปเปื่อย ให้บอลคนเบิ่งคนให้เพื่อนๆเบิ่งดูพุ่นโอ้ย
ออมครับออม
กลิ่นหอมค่ะ
นี่แหละครับกับข้าวเช้านี่หลังจากไปหาหมายมาครับ เจ๋งเป้ง มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับแกงสุกแล้วครับแกงสุกแล้วเบิ่งบ่เบิ่งบ่เอานี่ หน้าตา ครับ ออมเนื้อครับออมเนื้อ ออมเนื้อเนี่ยครับออมเนื้อ ออมเนื้อ นี่ครับมากินข้าวครับพี่น้อง ข้าวนำกันแซ่บๆออมเนื้อครับออมเนื้อ ฝีมือไผฝีมือข่อยหรือเจ้า
เอามื้อนี้ซอยกันเฮ็ดค่ะ
โอเคครับมีของหวานพร้อมด้วยครับนี่ ครับเมนูของหวาน จักคนเอิ้นอีหยัง หลังกินข้าวครับ หลังจากไปหาหมายมาครับนี่แหละครับแนวกินเฮา ที่ได้กันซ้ำนี่ละ
มาค่ะ มากินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับมาครับกินข้าวอ๋อกินเจ้ากินกันค่อย
ลองเบิ่งกันค่ะ สมคำล่ำลือ
โอเคครับ แล้วไปพ้อในคลิปเด้อครับเด้อ ว่าสิได้ไปหมายที่ไว้เบิ่งไว้บ่ คืออยู่เด้ คืออยู่เด้ ต้องไปถามทีมงานเบิ่งก่อนนะครับเด้อ เอ้า จั่งใดพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า โอเคครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฟาร์มแฟรงค์แฟมิลี่ช่องนี้นำเด้อค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ